เปิดดวงลัคนาราศีมิถุนประจำเดือนมกราคมปี 2568 เป็นเดือนที่ดวงดีดวงเปิดทำให้ไวให้มากสำเร็จแน่นอน และยังมีโชคหล่นทับรับเต็มๆสวัสดีครับชาวลัคนาราศีมิถุนทั่วไทยและทั่วโลกเลยนะครับได้เวลาแล้วครับ อาจารย์เกรทเทวาจะพาท่องกาลอวกาศครับไปดูดวงดาวไปดูอนาคตในเดือนมกราคมนะครับว่าจะส่งผลเช่นไรครับอาจารย์สแกนมาเรียบร้อยแล้วครับและจะดูให้ครบทั้ง5เรื่องนี้แบบละเอียดเลยนะครับเพราะนั้นเราไปเริ่มกันเลยครับ แน่นอนครับการเงินและโชคลาภนี่เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับต่อชาวมิถุนชาวเราอย่างมากนะก็ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าส่วนใหญ่ก็จะได้จากตัวเรานี่แหละและเชื่อไหมครับว่า ช่วงที่ผ่านมาเกือบ2เดือนเลยนะครับประมาณพฤศจิกาธันวาครับโอ้โหดาวพุธดาวประจำตัวเราครับโคจรติดลมครับอยู่ในเรือนอลิครับดาวพฤหัสก็อยู่ในเรือนวินาศอีกโอ้โหเรียกว่าหันไปทางไหนก็มึนตึบเลยใช่ไหมครับมันรู้สึกอึดอัดเครียดทำอะไรไม่ได้ดังใจเลย เป็นใช่ไหมคอมเมนต์มาได้เลยนะครับแต่ข่าวดีก็คือวันที่2มกราคมครับดาวพุธดาวประจำตัวเราย้ายแล้ว ย้ายเล็งลัคนาได้ เกณฑ์ทางโหราศาสตร์ที่กล่าวไว้ว่าณระอุดมเกณฑ์เห็นไหม ได้จังหวะดีๆแบบนี้ก็ต้องรีบตื่นตัวตื่นรู้และลงมือทำดาวประจำตัวเด่นแปลว่าทำอะไรก็ประสบความสำเร็จได้ด้วยตัวเราเองช่วงนี้แหละ2มกราแปลว่าหยุดปีใหม่ต้องรีบกลับมาทำงาน จะพักยาวไปถึงวันที่10มกราอันนี้จะพลาดอย่างแรงเพราะเดี๋ยววันที่20มกราคมครับดาวพุธดาวประจำตัวเราก็เข้าเรือนมรณะอีกเพราะฉะนั้น2มกรารีบกลับมาทำงานรีบกลับมาลุย ถึงได้บอกไงว่าต้องทำให้มากทำให้ไวแล้วจะสำเร็จแน่นอนเพราะอะไรก็ดาวอยู่แค่2ถึง20ครับในช่วงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องไวครับถ้าช้าก็อดไงเพราะ20ไปแล้วอยู่ในเรือนมรณะนี่ทำอะไรมันก็จะยากเลยนะที่จะสำเร็จนะครับเพราะฉะนั้นอยากให้รู้ไว้เลยว่าช่วงเวลาที่ดีนาทีทองโกลเด้นพีเรียดของคุณของมิถุนก็คือ2ถึง20นะครับลุยให้เต็มที่เลยพูดติดต่อเจรจาสื่อสารค้าขายไลฟ์สด ทำไปให้หมดเลยนะครับก็จะทำให้เรามีเงินได้เงินได้ทอง น้ำขึ้นแต่น้ำมันมาเร็วไปเร็วเพราะนั้นเราก็รีบทำ นะครับอีกดาวพุธอีกครับเห็นไหม ดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุอีกเล็งลัคนามีเกณฑ์ได้บ้านได้รถ เนี่ยผมเคยดูดวงนะแล้วช่วงนั้นเนี่ยดาวพุธก็มาอยู่ตรงเนี้ย คนรู้จักก็ปรากฏว่าซื้อรถคันใหม่เนี่ยพอดีเลยเพราะนั้นต้องมีข่าวดีเกี่ยวกับบ้านรถที่ดินหรือเลขบ้านเลขรถออกแล้วทำให้เรา มีเงินก็ได้นะครับตรงนี้ก็เป็นเรื่องราวที่ดี นะเพราะนั้นการเงินบอกเลย ต้องใช้ไหวพริบใช้ความรวดเร็วใช้ความว่องไวนะครับก็จะทำให้เราเนี่ยได้เงินได้ทองขึ้นมานะครับและที่สำคัญในเรือนการเงินยังมีดาวอังคารลอยอยู่แปลว่าให้ขยันสู้ลุย ก็ยังได้นะครับ และดาวอังคารมาจากเรือนลาภะอีกก็มีโชคมีลาภเข้ามาอีกนะแต่ตอนต้นเดือนจะได้น้อยเพราะได้ตำแหน่งเป็นนิดไง นะครับแต่ถ้าเป็นช่วง25มกราคมไปแล้วครับถอยหลังกลับมาทับมิถุนเรียกว่าโชคหล่นทับรับเต็มๆไงนี่แหละมีสิทธิ์จะได้เยอะครับเพราะได้องค์เกณฑ์แบบไม่บังคับดาวเห็นไหมเพราะฉะนั้นบอกเลยว่าโชคลาภจะมามากมาเยอะหลัง25มกราไปแล้วแล้วก็ต้องบอกว่าเคยมาแล้วครั้งหนึ่งนะเมื่อปีที่แล้วประมาณช่วงสิงหากันยาตุลาคือกันยาเนี่ยทั้งเดือนเลยเพราะฉะนั้นถ้าจำเดือนกันยาได้ว่าเราดีอย่างไรมีโชคมีลาภอย่างไรก็มีสิทธิ์จะออกมาเป็นอย่างนั้นต่อและโชคลาภดาวอังคารเดินถอยหลังพักองศาแปลว่าเลขเก่าๆจะออกเพราะนั้นก็ตามได้เลยนะครับตรงนี้ หรือถ้าเป็นต้นเดือนอย่างเงี้ย2มกรา ดาวพุธย้ายเจ้าเรือนพันธุแปลว่าบ้านเลขบ้านเลขรถมาก็ได้นะแต่ถ้าปลายเดือนนี่ก็ไม่ใช่แล้วเพราะอยู่ในเรือนมรณะอะไรแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่าเฮ้ยโชคลาภก็โดดเด่นนะหรือโชคลาภเกิดจากตัวเราเช่นเลขบ้านเลขรถอะไรอย่างเงี้ยหรือเลขที่สัมพันธ์ถึงตัวเราเลยเลขอายุเลขวันเกิดเลขเบอร์โทรศัพท์ ก็ได้หมดเพราะดาวอังคารดาวโชคลาภทับตัวหรือบางทีก็จะบอกว่าเฮ้ยความสำเร็จ สิ่งที่เราอยากจะหวังอยากจะได้อยากจะมีอยากจะเป็นเพราะเรายังอยู่บนทางโลกเนี่ยต้องทำมาหากินเกิดจากตัวเราลุยทำไปเลยถึงแม้ว่าวันที่25มกราเนี่ย ดาวพุธเราไปอยู่ในเรือนมรณะก็จริงนะก็แปลว่าไปทำผ่านโลกออนไลน์เยอะๆไปเน้นอยู่เบื้องหลังเน้นแก้ปัญหาคือไม่ต้องกลัวนะครับดาวตกมรณะเนี่ยถ้าคิดดีทำดีพูดดีไปต่อได้ นะครับแล้วผมก็เจอมามากเลยที่ดาวอยู่ในเรือนมรณะแล้วได้ดีคืออะไรแต่ไม่ได้จากโลกออนไลน์ได้จากการแก้ปัญหาหรือเป็นมือสองตกแต่งต่อเติมซ่อมแซมฟื้นฟู renovate เพราะฉะนั้นใครทำงานพวกของมือสองฟื้นฟู renovate เนี่ยบอกเลยเดี๋ยวช่วง หลัง20มกราก็จะมาอีกเยอะนะครับก็เป็นอะไรที่ดี นะ และที่สำคัญในภพสุภะเห็นไหมครับดาวศุกร์เราเนี่ยก็ไปลอยอยู่ด้วยนะโอ้โหในภพสุภะก็มีดาวต้อง2ดวงเพราะนั้นก็ไม่ต้องกังวลนะครับว่าเราจะเงินไม่พอใช้ไม่พอจ่ายเดี้ยงแน่เลยไม่ใช่แน่นะครับเพราะว่าโชคลาภเนี่ยยังอยู่กับเรานะและที่สำคัญก็คือ ดาวพุธเล็งผมโฟกัสแล้วกัน2 ถึง 20เนี่ยทำให้เต็มที่นะฮะแล้วก็ถ้าแต่ระวังหน่อยหลังดาวพุธย้ายใช่ไหม20มกราคืออะไร การพูดการเขียนการอ่านมีปัญหาติดติดขัดขัดระบบ อินเทอร์เน็ตการสื่อสารโทรศัพท์หาย hang ซ่อมอะไรเงี้ยพยายาม save ข้อมูลไว้ก่อนนะเปิดไฟล์ My Phone อะไรไว้หลัง20มกราไปแล้วนะแต่ก็ไม่นานแล้วเดี๋ยวพอ เข้ากุมภาก็ย้ายอีกก็จะดีขึ้นนะเพราะฉะนั้นก็ฝากด้วยหรือจะเซ็นอะไรหลัง20มกราตรวจสอบให้ดี นะครับยิ่งเป็นเรื่องทางตัวเลขทางบัญชีเนี่ยมันจะมีผลกับเราเพราะอย่าลืมว่าดาวพฤหัสก็ยังอยู่เรือนวินาศดาวตัวเองก็เป็นมรณะเนี่ยคือมันจะทำอะไรผิดพลาดด้วยตัวเราเองก็ได้เผลอเลอหลงลืมขับรถแล้วหลงโอ้โหนี่ทายได้หมดเลยนะ ก็ฝากหน่อยแต่อย่างที่บอกนะอันนี้ขึ้นอยู่กับดาวพุธในพื้นดวงเกิดเราด้วยนะถ้าดาวพุธเดิมเราดีมีตำแหน่งดีๆอยู่ในมุมที่ดีอยู่แล้วเนี่ยจะไม่ค่อยเสียหายแต่ถ้าพุธเดิมก็เป็นมรณะอยู่แล้วแล้วจรเข้ามรณะอีกนะโอ้โหเนี่ยมันจะปวดหัวเป็นอะไรเยอะแยะมากมายนั้นถ้าอยากรู้จริงๆจังๆอาจารย์เกตยินดีครับจองคิวมาได้เลยครับ add ไลน์ @greattewa65 นะครับแล้วก็จองมาแล้วรับรองได้อยู่ภายใน24ชั่วโมงเลยเพราะอาจารย์เกตก็ full time แล้วนะครับ ทีนี้มาดูเรื่องการงานกันบ้าง การงานก็ดาวพฤหัสบดีครับก็ยังเดินวิปริตพักองศาในเรือนวินาศ นะครับก็มีเกณฑ์ยังต้องปรับต้องเปลี่ยนหรืองานเก่าๆเอาปัดฝุ่นมาทำใหม่ก่อนเนี่ยก็จะได้ดีแต่ประเด็นคือดาวพุธเรามาเล็งไงก็แสดงว่ามีงานให้ทำงานเราก็ต้องเช่น เจ้านายส่งเราไป present ไปพูดไปบรรยายไปขายไปติดต่อคือกำลังบอกเลยนะใครทำการงานขายการตลาด แม่ค้าออนไลน์ affiliate ไลฟ์สดอะไรเนี่ย ทำให้เยอะเลยนะ present ให้เยอะเลยพูดให้เยอะเลย2 ถึง 20เนี่ยก็จะดีนะครับอันนี้ก็ทำไปนะและอีกอันหนึ่งที่เห็นก็คือดาวศุกร์ ดาวศุกร์เนี่ยเป็นภพปุตตะ ปุตตะไปอยู่ในภพสุภะแปลว่า บริวารจะคอยช่วยเหลือเกื้อกูลให้ประสบความสำเร็จถึงแม้จะทะเลาะอะไรกันบ้างนะเพราะไปอยู่กับดาวเสาร์แต่ก็แค่ช่วงสั้นๆอยู่กันแค่เดือนเดียว นะเดี๋ยว28มกรา ดาวศุกร์ก็ย้ายแล้วเห็นไหมเพราะฉะนั้น ก็ลุยเลยบริวารก็จะช่วยเหลือเกื้อกูลในงานกันได้แต่ก็ต้องตรวจสอบให้ดีด้วยนะครับตรงนี้เพราะนั้นดูแล้วเรื่องการงานเนี่ยมองว่าดีกว่าเดือนที่แล้วแน่นอนนะเพราะเดือนที่แล้วนี่ดาวตัวเองก็ตกอริการงานก็วินาศแต่เดือนนี้เห็นไหม ดาวตัวเองเล็งลัคนาได้อุดมเกณฑ์อย่างเงี้ยเห็นไหมก็มีตัวช่วย เพราะนั้นก็จะ ผ่านไปได้ดีแล้วก็ต้องบอกเลยนะดาวพฤหัสบดีเนี่ย พักองศามกราคมเนี่ยเดือนสุดท้ายนะเดี๋ยวกุมภาพันธ์จะเดินหน้าแล้วนั้นการงานอดทนอีกนิดเดียวนะครับเดี๋ยวกุมภาเดินหน้าจะเป็นวันไหนก็ติดตามกันไปนะครับเดี๋ยวจะมาดูดวงกันก็ได้ เพราะฉะนั้นรู้แล้วนะว่าอีกนิดเดียวในเรื่องงานเราจะหลุดแล้วนะครับ ก็ลุยทำ นะหรือการเรียนการอ่านก็ตั้งใจเรียนหน่อยนะก็จะมีมุมแห่งความสำเร็จหรือจะมีโปรเจกต์ใหม่ไอเดียใหม่มาเสริมในงานแล้วทำแล้วสำเร็จทำได้เลยคือเป็นช่วงเวลาการปรับเปลี่ยนได้หมดนะยิ่งดาวพุธเราอยู่มรณะอย่างเงี้ยแปลว่ามีสิทธิ์นะจะได้เปลี่ยนงานหลัง20มกราไปแล้วก็ได้หรือเปลี่ยนโปรเจกต์อะไรใหม่ๆได้หมดเลยหรือถ้าช่วงหลัง20มกราไปแล้วดาวตัวเองอยู่ในเรือนมรณะจัดโต๊ะทำงานใหม่ ใช่ไหม เปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่เปลี่ยนลุคใหม่จัดห้องจัดบ้านใหม่เนี่ยได้หมด นี่ก็เป็นการแก้เคล็ดเรื่องดาวตกมรณะก็ได้แล้วไม่อยู่เป็นเป้านิ่งด้วยนะพยายามไม่อยู่กับที่เดินทางบ่อยๆไปนู่นไปนี่เหอะนี่ก็รอดแล้วครับเห็นไหมบอกทางแก้ไว้เรียบร้อยเลยนะครับตรงนี้ นะเอาไปประยุกต์ใช้กันนะสู้ๆเป็นกำลังใจให้นะครับแต่ก็บอกไปแล้วนะว่าถ้าใครฟังคลิป รายปี68เนี่ยที่ทำไปแล้วชาวมิถุนนี่ เดี๋ยวมานะครับบอกเลยเฮงปังแน่อดทนอีกไม่กี่เดือนนะครับใครยังไม่ฟังไปฟังได้เลยนะครับอยู่ในข้างล่างนี่แหละเลื่อนลงมาได้นะ ส่วนเรื่องความรักครับ เนี่ยถึงแม้ว่าดาวคนรักจะเป็นดาวพฤหัสเป็นวินาศก็จริงนะเจอมฤตยูด้วย แต่ดาวพุธเห็นไหมมันเล็งแล้วแปลว่ามีเกณฑ์ได้พูดได้เคลียร์ได้จูนได้ปรับความเข้าใจถ้าเจรจาดีก็ มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะเพราะฉะนั้นต้องปากหวานครับเพราะดาวพุธสโลแกนก็คือเจรจาอ่อนหวานให้ทายพุธเห็นไหมก็ต้องอ่อนหวานอ่อนโยนเอาใจความรักก็จะอยู่ได้แต่ถ้าไม่เอาใจก็พังได้เหมือนกันเพราะอย่าลืมว่าดาวคู่เป็นวินาศนะครับเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งมีใครนะถ้าเป็นคนโสดรออีกไม่กี่เดือนครับเดี๋ยวดาวคู่ก็มาทับตัวเราแล้วนะ หรือบางครั้งก็หมายถึง เรียกว่า ดาวพุธใช่ไหมเจ้าเรือนพันธุพันธุแปลว่าเจอคนรักใกล้บ้านได้เรียนรู้กับคนใกล้บ้านอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะครับนั้นดูแล้วเรื่องความรักเนี่ยก็ ไปได้เรื่อยๆนะครับถ้าเราไม่อะไรมาก แต่ถ้าเราเยอะขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ยมันจะพังได้ทันทีเหมือนกันนะเพราะว่าเดี๋ยวดาวอังคารเห็นไหมมาทับตัวเราอังคารคือเราจะแรงไง เราจะอารมณ์โมโหหงุดหงิดง่าย แรงเหมือนนักรบอะดาวอังคารมาวันที่25ใช่ไหมแล้ววันที่25มกราคมดาวพุธไปเป็นมรณะแล้วโอ้โหถ้าใช้แต่ความแรงนะพังครับปลายเดือนแต่ถ้า อ่อนน้อมถ่อมตนอ่อนหวานรอดบอกอย่างนี้แล้วกันนะครับ ส่วนเรื่องครอบครัว ก็เหมือนกันดาวพุธครับดาวพุธ อยู่ในเรือนเล็งลัคนาได้อุดมเกณฑ์มีเกณฑ์ได้บ้านได้รถหรือข่าวดีกับบ้านรถที่ดินอะไรได้หมดแต่พอหลังวันที่20มิถุนายน20มกราคมนะครับขออภัยด้วยก็คือ เป็นมรณะก็ระวังคนในบ้านเจ็บไข้ได้ป่วยขับรถระวังไปเฉี่ยวไปชนไปซ่อมไปเคลมอะไรอย่างนี้นะก็จัดได้เลย ขับรถระวังระวังหน่อยหลัง20มกราคมไปแล้วนะครับตรงนี้ ส่วนสุขภาพ ของเราใช่ไหมครับก็แน่นอนช่วง 2-20 ดูดีเลยแต่20ไปแล้วอยู่ในเรือนมรณะครับก็ระวังป่วยเจ็บโรคเก่ากำเริบเป็นนู่นเป็นนี่ไปหาหมอหรือยาคิดมากพอดีดาวพุธจะไปอยู่บ้านดาวเสาร์กลัวจะเลิกเป็นโรคเครียดโรคซึมเศร้าโรคคิดมากเพราะนั้น เฮ้ยดวงไม่ได้ร้ายขนาดนั้นก็ อย่าไปเครียดเยอะนะครับจะได้ไม่เป็นอะไรนะหรือพยายามอย่าไปกินอะไรแปลกๆพยายามพักผ่อนให้เพียงพอ อาหารอากาศอะไรอย่างนี้นะเราก็จะรอดครับนี่คือการแก้ปัญหาของเรา เนาะ แล้วเดี๋ยวดาวอาทิตย์อีกนะมาอยู่ในเรือนมรณะวันที่เท่าไหร่ครับ14มกราสหัชชะมรณะแปลว่าระวังเพื่อนมาหลอกมาลวงมายืมตังค์มาโกง มาในทางไม่ดีเพราะนั้นไม่ต้องไปอะไรกันมากก็จะรอดก็จะผ่านได้หรือระวังเดินทางแล้วหลงเพราะนั้นดู GPS ให้ดีๆนะครับเพราะเห็นข่าวเยอะมากแล้วโอ้โหมาตาม GPS พาลงคลองลงทะเลบางคนถึงขั้นเสียชีวิตเพราะนั้นเช็คให้ดีนะค่อยๆขับไปนะครับสำรวจเส้นทางก่อนเดินทาง จะดีมากหรือถามคนที่รู้ทาง หรือเพื่อนจะมีปัญหาหรือเพื่อนบางทีเพื่อนมรณะก็ได้นะ เพื่อนเราเสียชีวิต บางทีด้วยวัยก็แก่แล้วก็ไม่เป็นไรแต่บางคนก็ยังไม่แก่ก็เป็นโรคเสียชีวิตได้ไปงานขาวดำของเพื่อนเอาได้หมดนี่แหละนะดาวสหัชชะมรณะ นะครับ หลังวันที่14มกราไปแล้วนะครับนี่เราบอกเวลากันชัดเจนนะไม่ใช่ทั้งเดือนนะบางคนเข้าใจผิดนะครับมาฟังกันดีๆด้วยนะแล้วก็โรคภัยไข้เจ็บก็ระวังหลัง20มกราไปแล้วนะครับส่วนเลขนำโชคครับ5397ครับ ขอให้ชาวมิถุนเฮงๆรวยๆนะครับแล้วใครที่อยากจะดูดวงกับอาจารย์เกตเทวาอยากได้ภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลไปฟังกันต่อให้จบเลยครับเดี๋ยวจะมีบอกนะครับหรืออยากให้ไปออกอีเวนต์ดีอย่างไรฟังต่อได้เลยนะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่ฟังมาถึงตรงนี้นะครับ แน่นอนครับใครฟังแล้วชอบแล้วใช่ถูกใจแม่นตรงนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งกด Subscribe นะโดยเฉพาะกระดิ่งครับกระดิ่งนี่คือจะ ต้องกดด้วยนะครับเพราะจะส่งคำทำนายไปให้ฟังก่อนรู้ก่อนลงมือทำก่อนจะได้รวยก่อนครับถ้ามีปัญหาอาจารย์เกตเทวาบอกทางแก้จะได้รอดก่อนครับแล้วก็กดไลค์กันเยอะๆได้เลยแล้วก็คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นนะครับอาจารย์เกตเทวาอ่านทุกข้อความครับแสดงความเห็นมาได้เลยแล้วก็กดแชร์นะครับโดยเฉพาะข้างปุ่มกดแชร์ครับมีปุ่ม Super Thanks ครับขอบคุณมาในระบบก็ได้นะครับตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักพันก็ยินดีนะครับหรือจะขอบคุณนอกระบบหรือขอบคุณตรงๆกับอาจารย์เกตเทวาได้เลยนะครับก็ โอนเข้าบัญชีธนาคารกรุงไทยชื่อบัญชีตามนี้เลยนะครับเลขที่บัญชี 9824823158 นะครับก็จะขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่โอนมานะครับตรงนี้และแน่นอนครับ ท่านใดนะครับที่สนใจอยากดูดวงชะตาส่วนตัวของเรานะครับ อาจารย์เกตเทวายินดีครับและที่ทายไปนะครับอาจารย์ทายจากวงกลมดาวนอกก็คือดาวจรนั่นเองนะครับถ้าจะให้แม่นยำลึกๆละเอียดละเอียดวางแผนชีวิตได้ครบ360องศานี่ต้องดูดาวตอนเกิดด้วยนะครับก็คือต้องมีวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับก็จะได้ภาพกรอบสีน้ำเงินนี้นะเป็นรูปดวงเราเองนะครับอาจารย์ก็จะดูดาวเกิด10ดาวจร10อีก12เรือนภพนะครับและช่องขวามือก็เป็นทักษามีเดชสีมูลละอีก8ช่องครับแล้วก็ฤกษ์เกิดครับทริโทมัทโนภูมิปาโลราชาฤกษ์อีก9ฤกษ์ครับรวมแล้วมีความเป็นไปได้นะครับในชีวิตคนคนหนึ่งมากกว่า 86,400 แบบครับหรือจะเรียกว่าหลักแสนแล้วก็ได้ครับแต่ค่าครูอาจารย์เกตเทวาถูกมากครับอยู่ที่หลักร้อยครับ999 บาทเพียงเท่านั้นครับสนใจอย่าช้าครับ add ไลน์ @เกตเทวา65หรือสแกน QR Code ที่ขึ้นหน้าจอนี้นะครับแล้วก็ทำการจองมาได้เลยครับอาจารย์เกตเทวาดูดวง full time ครับเพราะฉะนั้นรับประกันได้ดูภายใน24ชั่วโมงหลังจองมาอย่างแน่นอนนะครับตรงนี้ไม่ต้องกลัวโดนหลอกโดนโกงนะครับ จองมาได้ดูอย่างแน่นอนจัดให้นะครับวางแผนชีวิตแบบละเอียดละเอียดกันได้เลยนะครับ และตรงนี้ครับมีรีวิวสั้นๆครับให้ทุกท่านได้แม่นใจเข้าไปอีกนะครับ เคสนี้ครับขอบคุณมากเลยนะครับดูดวงกับอาจารย์เกตเทวาแล้วประทับใจมากอาจารย์ทักมาก่อนเลยตามที่ชีวิตอยู่เป็นปัจจุบันเห็นไหมจะทักมาก่อนเลยนะครับแบบแม่นมากแม่นเวอร์ครับแถมยังให้คำแนะนำละเอียดละเอียดอีกเยอะเลยถ้าเป็นหมอดูคนอื่นจะรีบๆครับแต่บอกแล้วครับผมไม่รีบผมละเอียดละเอียดครับเจาะลึกกันไปเลยประทับใจสุดๆเลยค่ะเห็นไหมขอบคุณอาจารย์มากเลยค่ะนะนี่คือท่านแรกนะครับ ท่านที่สองครับ เนื่องจากอาจารย์เกตเทวาดู จะมีสีมงคลกับตัวเลขมงคลเลขพารวยครับ ท่านนี้ก็เลยบอกว่าสวัสดีค่ะอาจารย์เปลี่ยนตัวเลขตามที่อาจารย์บอกครับวันนี้แฟนโอนเงินก้อนใหญ่มาให้เลยค่ะเห็นไหมครับถ้าเราได้ใช้ตัวเลขดีๆที่ตรงกับดวงเราชีวิตเราครับรับประกันเลยครับสิ่งดีๆเงินทองจะเจริญรุ่งเรืองไหลมาเทมาได้ง่ายขึ้นนะครับหรือถ้าเกิดอุปสรรคติดขัดอะไรก็จะผ่านได้รวดเร็วมากขึ้นเจอก็ไม่เยอะนะครับแต่เรื่องดีๆจะมาหาเราได้ไวมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นจองมาได้เลยนะครับ
แล้วก่อนจากกันไปครับ อาจารย์เกตเทวามีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลเป็นรูปดวงเราเองไม่เหมือนใครในโลกครับ และมีไว้ดีอย่างไรครับ มีคาถาบูชาดวงชะตาคาถาเงินล้านครับยิ่งสวยจะเป็นมงคลหนุนดวงสำเร็จร่ำรวยครับ และมีสีมงคลเป็นพื้นหลังนะครับ ให้สีอะไรไปนะครับ ไปประยุกต์กับข้าวของเครื่องใช้ทุกชนิดเลยนะครับ ให้ใช้คุมนี้สีนี้เลยนะครับ จะได้สำเร็จได้รวดเร็วขึ้นครับ 3ครับรู้ลัคนาเกิดที่แท้จริงครับ จะได้มาฟังช่องอาจารย์เกตเทวาได้ถูกต้องแม่นยำมากขึ้นครับรู้ท่ารู้เรื่องสู่ความมั่นคงครับ4ครับบันทึกภาพโทรศัพท์มือถือเป็นมงคลแล้วไม่พอนะครับเวลาไปทำบุญวัดไหนนะครับเขียนรูปดวงแบบนี้ที่ตามที่ให้ไปได้เลยนะครับและอธิษฐานขอพรครับผลบุญนั้นจะสำเร็จ success สำเร็จผลได้เร็วขึ้นครับสุดท้ายครับนำไปปริ้นไว้ใต้ฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือครับจะเสมือนมีเทพเทวาคุ้มครองเราอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับและมีลูกค้าอาจารย์ครับทำแบบนี้นะครับและนำไปเสี่ยงโชคได้รางวัลไปหลายหมื่นเลยนะครับโหดีขนาดนี้ครับบูชาเพียง199 บาทเพียงเท่านั้นครับสนใจก็ add ไลน์มานะครับ @greattewa65 ครับทักมาสั่งภาพดวงครับแล้วก็พิมพ์ต่อเลยนะครับบอกชื่อนามสกุลจริงวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับแล้วก็โอนเงิน199 บาทมาได้เลยครับใครทำครบก่อนนะครับอาจารย์เกตเทวาจะจัดส่งทางไลน์ให้ก่อนได้เลยนะครับ
และตอนนี้ครับจับตาการตลาดสายมูครับเรียกว่ามาแรงมากนะครับ เรียกว่าสายมูอินฟลูเอนเซอร์ก็ได้นะครับอาจารย์เกตเทวาก็เลยรับดูดวงนอกสถานที่หรือออกอีเวนต์สายมูไปพูดไปบรรยายเรื่องดวงเพื่อเรียกลูกค้าให้กับท่านได้เลยนะครับ ลูกค้าท่านก็จะมามากขึ้นมามากขึ้นก็ท่านก็มียอดขายมากขึ้นนั่นเองนะครับก็เรียกว่าเราจะสำเร็จร่ำรวยไปด้วยกันนะครับอย่างภาพตัวอย่างก็ออกอีเวนต์ Isuzu Mu X มานะครับก็ได้ไปบรรยายและดูดวงให้กับคนที่จองรถโอ้โหเพราะนั้นจองกันเพียบเลยครับขายรถดีมากนะครับเพราะนั้นถ้าท่านอยากได้แบบนี้อย่าช้าครับ add ไลน์ @greattewa65 พิมพ์ว่า ออกอีเวนต์สายมูมาได้เลยนะครับ สุดท้ายแล้วครับอย่าลืมครับรับชมวิดีโอถัดไปที่เหมาะสมกับคุณที่คัดสรรมาให้อย่างดีแล้วนะครับไปชมกันต่อได้เลยนะและท่านใดอยากรู้ลัคนานะครับฝากวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวอาจารย์เกตเทวาจะมาตอบให้แล้วก็ไปฟังลัคนาของท่านก็จะได้แม่นยำมากนะครับและอย่าลืมครับกด ติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับเพราะฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้และรอดก่อนครับแล้วพบกันครับอาจารย์เกตเทวา